อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่อ่าหนึ่งศูนย์สองกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะอ่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋าพบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่พ่อท่านคล้ายปีศูนย์ห้าเนื้ออัลปาก้าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า พ่อท่านคล้ายค่ะพี่ปีศูนย์ห้าเนื้ออัลปาก้าค่ะพี่ เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะพี่เป็นพิมพ์ขี่ไก่ค่ะ เนื้อผงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หมายเลขสองค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระกิ่งหลวงพ่อกึ๋นค่ะพี่ พระกิ่งหลวงพ่อกึ๋นวัดยานนาวาค่ะ กิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ หมายเลขที่สี่นะคะพี่เป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยสิบห้าค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่เป็นเหรียญปีหนึ่งห้านะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ ผงสุพรรณพร้อมการเลี่ยมนะคะภาษาเป็นการเลี่ยมใช้งานค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่ห้านะคะพี่อ่ะหมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรค่ะ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะคะพี่จ๋าปู่สุขนะคะพี่ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่จ๋าเหรียญพระพุทธชินราชหูเชื่อมค่ะพี่ ชินราชหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หูเชื่อมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นพระมเหสวนนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะองค์เล็กๆนะคะพี่ พระมเหสวนค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ เหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะหมายเลขเก้านะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทค่ะพี่มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะล้อแม็กปู่โต๊ะสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นพระร่วงเนื้อตะกั่วนะคะพี่ หมายเลขสิบนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดค่ะ หลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยแปดหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดเตารีดหมายเลขสิบสองค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่สิบสามเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะ ปู่ทวดเตารีดหมายเลขสิบสามค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่นะคะพี่ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเอ้ยหลวงปู่หมุนค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่หมุนนะคะพี่ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่จ๋าอายุหนึ่งร้อยห้าปีค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะหมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเก่าๆค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่เนื้อเก่าๆค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นจอบเล็กนะคะพี่จ๋า เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่ ห่วงด้านบนหักนะคะพี่จ๋าห่วงด้านบนมาแบบนี้ค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะพี่ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ สามร้อยบาทพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่เป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเอียหมายเลขยี่สิบ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋า ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อพิมพ์ยืนนะคะพี่จ๋ายืนถือไม้เท้าปู่สุขค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าพ่อท่านคล้ายรูปหล่อโบราณค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ ยี่สิบสามนะคะพี่เป็นเหรียญเกลียวเชือกพ่อท่านคล้ายค่ะพี่จ๋า เหรียญเกลียวเชือกนะคะพี่พ่อท่านคล้ายค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามค่ะ <coughs> ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญสภาพใช้สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะพี่เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาหลังแบบมาในเลี่ยมพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญ พระพุทธโสธรนะคะพี่จ๋า พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่สวยงามอร่ามตาสภาพเดิมสวยๆเลยค่ะ เหรียญ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋า รุ่นมงคลมหาเศรษฐีนะคะพี่ มีหมายเลขหนึ่งเก้าสามสามค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ หลวงพ่อ พระพุทธโสธรนะคะพี่จ๋ารุ่นมงคลเศรษฐีค่ะพี่ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะพี่จ๋า ผิวนี่ยังประกายสวยนะคะพี่นี่ค่ะ มีหมายเลขพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดนะคะพี่ เหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ ยี่สิบเก้าเป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่านะคะพี่เนื้อทองผสมค่ะ ชินราชอินโดจีนค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้านะคะ สามสิบเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระคงค่ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระคงนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อตะกั่วสองหน้าค่ะพี่ หมายเลขสามสิบนะคะ สามสิบเอ็ดเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ เนื้อผงหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ ปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุขค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสองเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋า รูปหล่อสมเด็จโตค่ะพี่ หมายเลขที่สามสิบสองนะคะ รูปหล่อสมเด็จโตค่ะพี่จ๋า สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสองค่ะ สามสิบสามเป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อโลหะนะคะพี่องค์เล็กค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นพระปิดตาหลังยันต์นะคะพี่เป็นเนื้อโลหะค่ะพี่จ๋าเก่าๆสามร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งสองสภาพใช้ค่ะ หลวงพ่อผางปีหนึ่งสองสภาพใช้นะคะ สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ สามสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีหูเชื่อมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีสภาพใช้หูเชื่อมนะคะสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขสามสิบห้าค่ะอ่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะพี่จ๋าขอรูปถ่ายกันเข้ามาได้ค่ะ สามสิบหกเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหลังภาษาจีนค่ะพี่ สมเด็จเก่าด้านหลังเป็นภาษาจีนสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า ด้านหลังนะคะพี่จ๋ามีการปั๊มตราชฎานะคะพี่ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ หลังชฎาแบบนี้เลยค่ะพี่ สามสิบแปดนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จวัดเกตมาแบบนี้เลยค่ะสภาพนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่สามสิบเก้าค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ มีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะพี่จ๋า สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเก้าค่ะ สี่สิบเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะ พระสมเด็จหมายเลขสี่สิบ สามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขที่สี่สิบค่ะ อ่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งศูนย์สองไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า